หน้าบ่เท่าใดสิถาม
ปุ๋ยช่องชอบแล้วก็ ก็หันกะน้ำมันกะตู้ความชื่อ
อืมเบิดประมาณเท่าใดบาท
มันก็บ่หลายปานใดนะ
ฮะ
หนึ่งสามสี่พันแหละ
สามสี่พัน คือบริดำไปเราเคยดำดำนาเกี่ยวเขาอะเนาะ บ่
ฮะ
คือบ่โตคือบริดำไปเลย
ได้แล้ว
ใส่สบู่ดีเด้
เอาตุ้ยขึ้นอยู่ บริดำไปเอาตุ้ยขึ้น
สบู่ดีเนาะ สบู่ตู้คำเด้
บริมีอันใครโทรมาหลินบ่เดี๋ยวนี้
สมุน
บ่
บริมี เอฟ ซี โทรมาหา
อืม
คือได้ยินในคลิปว่าอันตู้ซิดว่าสิเอาผัวกับตะกี้บอก
บ่เดียว
<laughs> บ่ดี
ว่าว่าในคลิปแน่อันว่าถ่ายคลิปแน่
ถ่ายคลิปนะ
เออ
บ่เอา
ฮะ
บ่เอา
บ่ได้เอา เห็นสัมภาษณ์ว่าสิเอาผัวเอาหยังว่าเอาผัวอันที่รอว่าเว้ยเราว่าเอาผัวบ่ได้ซื้อยาให้กินได้บ่ได้ซัพพอร์ตได้ป่านนี้เราว่า
ยาเฮาก็ยังดอกเดือนหนึงนี่จักสิเบิดได้
ยากินยังเดือนหนึ่ง บ่ได้มีพอหักไม่หักในในสะโทลินบ่นี่นะ
บ่บ่มี
บ่มีเลย YouTube กับบ่มีเขามาถ่ายบ่เลย
บ่มี
ตู้คำไปทำงานกันแล้วทราบแล้วเนาะ
เอาไปทำงาน
นั่งถ่านั่งถ่า ตู้คำไปทำงานแล้วทราบ โอ้ย
อืมได้
เป็นห่วงอยู่ว่าสิไปหาว่าสิไปหลินกับผู้ดีกระเทินมันอยู่ไกลกันก็เลยบ่ได้ไปหา นี่ก็ยากเวียกแน่ ไปขอนแก่นสองเดือนฮะกลับมา
ตู้คำปันสุข คนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมท้องทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัว
สวัสดีครับ และสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ทุกคนทุกท่านนะครับนะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาเจอมาพ่อตู้คำมื้อนี้พี่น้องก็ จะพามาเบิ่งเรื่องราวเนาะอ่าที่ว่าเฮาได้คุยหรือว่าติดต่อน้องมะนาวสักพักหนึ่งเนาะที่ว่าอยากให้มา เพื่อนสาวกึมและก็เห็น สาวกึมกับน้องมะนาวนั่งคุยกันพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมน้ำกันนะครับนะว่า น้องมะนาว จะได้ของฝากอีกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นฝากไว้อยู่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องก่อนไปเบิ่งกะ ฝากในอยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำหน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็บอกกดข้ามโฆษณาให้ตู้คำเนาะพี่น้องเนาะ ไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
อืม
เอาไว้ไปแล้วเบิ่งเพื่อนก็ให้เบิ่งเนี่ยเบิ่งน้ำเน่า
อืม
อืมบอกไปยังเอาอันนี้เงินยาไฟฟ้าให้เจ้านี่
นี่พี่น้อง
เรามาแต่หาสหรัฐอเมริกานี่เอาเงินเลยอวยพรให้เพิ่นนี่สองร้อยบาทนี่เอา
โอ
เออเป็นอ้ยู่ดีมีแห้งฝากเงินมาทำไม่ใช่เป็นอยู่ดีมีแห้งมีเข้มแต้มไข่มีน้ำด้วย
ได้เงินมาฝาก พี่น้องเลย
อายุมันขวัญยืน
มันคนยืน
เว้าก็บ่เป็นเออ
แห้ง อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ข่อยก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายพอเห็นเจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเลย บ่เจ็บบ่ไข้แล้วทำมาหากินเองบัดนี้เพิ่นให้ชีวิตใหม่เลย เอฟซี
อ่า
ก็ได้
แม่นดีใจนำ
คือฮู้แล้ว เอาสิไปถาเพิ่นแต่เพิ่นซอยก็บ่ได้ เอาเงินอันเนาะตีแต่ให้มาเนาะ
ไว้ขนาด
ที่แต่บ่บอกให้มาเนาะไว้แล้วเนาะ
ไป
ลงหานางลงฮะไปนางลงผู้
<laughs>
คือไว้จะคือหอดไว้คือบ่อยจะไหนจะมาเด้อว่าไว้ขนาดเนาะ
ไปแล้วอย่างว่าตะลาผม
ใครมาส่งกิน
กำลังคนเข่าฮะ
ใครมาส่ง
มามุด
บ่มุนได้ปะ
ถูกเขามา
ส่งกลับมานี่ได้
คือมืดเนาะพี่น้อง
พอเฒ่ามา โอ้ยกล้องคือเป็นยังสี่บาทคือมัวแต่น้องมะนาวไปบาทเดี๋ยวบาทเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม มัวแม่นอยู่
จักมันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปขนาดเนาะใครมาส่งกินนี่
ใช่โรจ้ะนะ เอามุน
ขอมาน้ำเรา
เราขี่บ่ขี่ได้วะ
ไปพ่อ
กับยางยังหอดครับ
ไปพ่อกันเราอยู่ไหน
อยู่เพื่อนยาเจ้านี่
เออ
อืม
อัน ว่าสิเมื่อโทรไปหาอยู่นะว่าตู้ค่ำว่าโทรไปโรงพยาบาลน้องมะนาววันบุติดว่าว่าจะมาหาอัน
มาเจอปิดเครื่องกับเว้นนั่นมันไปเกี่ยวเขาหน้าบ้านปิดเครื่องเม็ด
เอา
ลงเกี่ยวเขา
แม่นบอก เออ เพื่อนเอาไป ย่าพี่น้องเขามาจากต่างประเทศหรือเพิ่นอันเอาอันสินกับเสือมาฝากเจ้ายามัดของมัดผมว่า โทรไปเลยเออน้องมะนาวมาดูเราว่าอยากอัน อยากเห็นหน้าอยากอัน อยากเห็นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่ในคลิปเนาะ
เราเมื่อไรดิ
เราเมื่อสวรรค์แหละเราเป็นเมื่อเนาะเราอยู่สวรรค์เรามาเดือนหนึ่งพูดเราจะสิเมื่อ
อืมประมาณเดือนหนึ่ง
ว่าสิไปหาอันของเจ้าเกี่ยวเขาก็ คือบริ อัน มันบอกว่าสิจะไปมันทางยากทางหากระแห่งมันบอก
ถ้าหากแห้ง
เกี่ยวแล้วเราบอกเขาหรือยังเลย
ยังอยู่
ตัวเอฟซีพังดู
ยัง
ได้จะให้ละเขา
ปั่นคือหนึ่งเดียว
บ้านเป็นได้รักสอบกับไปทำไง
เช้าเช้าสองสอง
เขาสองสอบปุ๊บโอ้
เช้าสอง
ยังยังยังจะให้กันบัดนี้
ยังสามสี่ให้นะเขาบงามเล่มหมาที่หรอก
เล่มเอา
เออเขาไม่อยาก
อ้าวมาสั่งว่าถูกป่ะ
เขาไม่อยาก
เขาพี่เนี่ย
อืม
คือบล็อกนะ
ไม่ลกแล้ว ลก
โตบล็อกเลยเนาะ
ลกไหวมัน
โตบล็อกเนี่ยจะพี่ใหญ่ให้เราประมวลเนาะ ว่า มันค่านั่งเล่นบ่จะบล็อก
โอ้ยนอน
เออบริโนอน
<laughs> เลยนอนนะวะเนาะ
ได้ได้ได้แต่เช้าสอบหนึ่ง
เช้าสอง
คุ้มคิดจะบ่เช้าสอบ
คุ้มแล้ว
อ่าจากบอกจะบอกเห็ดเห็ดลงทุนก็ใช้ลงทุน
คุยสองสอบเลย
อาจารย์ไม่สามใบเลยคือของแทนลงทุน ได้ทำงาน คุยสองสอบหักร้อย ลงทุนเฮ็ดนาบ่เท่าใดสิถาม
ปุ๋ยช่องชอบแล้วก็ ก็หันกะน้ำมันกะตู้คำชื่อ
อืมเบิดประมาณเท่าใดบาท
มันก็บ่หลายปานใดนะ
ฮะ
หมู่สามสี่พันแหละ
สามสี่พัน สามสี่พันก็ใครก็บ่เฮ็ดอยู่ได้ซาวสอบแต่คำ ไปซื้อก็บ่หลายเติบเนาะ
เขาปลูกสอบเดียวได้ชาวสอบมาแล้วนะ
อืม
เขาปลูกสอบเดียว ปั่นปั่นได้ได้ชาวสอบ
แล้วว่า
อืม
บ้าน
ไปตามน้องมะนาวมาด้วยเห็นน้องมะนาวได้เราว่ะเอ้าว่าไปเราโทรไปรถ โทรไปจังได๋ก็ บ่ติดรถโอ้ยว่ะ มือใหม่จังไสละมาซะว่ะรถ เขาเลยเราก็บ่อยู่ซ้ำเราไปหมุกแหละ
ไอ้มุกกันที่ใช้อยู่ใช้อยู่
จากเราไว้ใช้ มีแต่ประตู
อ่า
จากเราไว้ใช้สินสินกับเสือก็แต่ว่าใช้มันมีสินกับเสือสีบัวนะชุดหนึ่งเรามาผ่า แล้วก็มีสีเล็บแล้วก็มีมีสีซบเรามาผ่าแต่อเมริกาผมเราซื้อมาแต่อเมริกา เราเอาขึ้นเครื่องมาแต่ปลูกต่างประเทศปลูก ได้ ชุดหนึ่งแล้วก็โก้ผูกขอผูกผม กิบเกือบนะเรามาผ่า คอยเข้ามาคอยก็คิดว่าเราชิวเฮือนคอยไปจับคอยว่าเราเลยเราไปหมุกไปไทยไปซื้อเครื่อง คือบริดำไปเนาะเฮ้ยดำดำนาเกี่ยวเขาเนาะ บอก
ฮะ
คือประตูคือบริดำไปเลย
ได้แล้ว
ใส่สบู่ดีเด้
เอาตุ้ยขึ้นอยู่ บริดำไปตุ้ยขึ้น
สบู่ดีเนาะ สบู่ตู้คำเด้สมุน
บริมีอันไทโทรบริบริ
บ่
บริมีเอฟซี โทรมาหา
อืม
คืออย่างนี้ในคลิปว่าอันตู้ซิดว่าที่เอาผัวกับตะกี้บอก
บ่เดียว
<laughs> บ่ลี
เอาไว้ในคลิปแน่อันว่าถ่ายคลิปแน่
ถ่ายคลิปนะ
เออ
บ่เอา
ฮะ
บ่เอา
บ่ได้เอา เห็นสัมภาษณ์ว่าสิเอาผัวเอาหยังว่าเอาผัวอันที่รอว่าเว้ยเราว่าเอาผัวบ่ได้ซื้อยาให้กินได้บ่ได้ซัพพอร์ตได้ป่านนี้เราว่า
อย่าเอากันยังดอกเดือนหนึงจักสิเบิดเลย
ยากินยังเดือนหนึ่ง บ่ได้มีพอหักไม่หักในในสะโทลินบ่นี่นะ
บ่บ่มี
บ่มีเลย YouTube กับบ่มีใครเข้ามาถ่ายบ่เลย
บ่มี
ตู้คำไปทำงานแล้วซาดเลยเนาะ
ทำงาน
นั่งถ่านั่งถ่า ตู้คำไปทำงานแล้วซาดไป โอ้ย เป็นห่วงอยู่ว่าสิไปหาว่าสิไปหลินกับผู้ดีกระเทินมันอยู่ไกลกันก็เลยบ่ได้ไปหา นี่ก็ยากเวียกแน่ ไปขอนแก่นสองเดือนหากลับมา พาน้องพิมพ์ไปหาหมอ
ไปจ้ะ
มาแล้วบ่ได้ไปเศร้าแล้ว ที่รอเราว่าโอ้ได้เห็นน้องมะนาวเว้าในคลิปอันตู้ซิดว่าสิเอาผัวบ่เพิ่นว่าจังได คันเอาผัวนี่โอ้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นซอยเหลือเพิ่นสิมาซอยอยู่บ่ไปไปเอาผัวหยังมัน บ่คือบ่มีลูกมีผัวได้เพิ่นว่าเนาะ สิไปเอาผัวเอาหยังมันก็ลำบากคันเพิ่นสิเลี้ยงสิเบิ่งก็แล้วแต่เพิ่น
บ่ได้เอาเพิ่นเว้าซื่อดอก
อืม
บอกว่าสิมาแล้วบ่ได้มาเลย
มันมาเลย ยังกินปกติอยู่บ่ยาเด้อ
กิน กินแต่ตอนแรกแหละตอนคืนกินน่ะ
ตามหมอสั่ง
นั่งฟังนั่งเบิ่งนำกันกับตู้คำเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ
เป็นได้แล้วคุณมื้อนี้ กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ข้าวแซ่บนอนรับอยู่
บ่ได้หูแว่วบ่ได้ตาฟางบ่ได้เห็นผีเห็นหยังบ่
บ่
ปกติเบิดเลยเดี๋ยวนี้ หน้าใสเนาะนี่เนาะ หน้าใสถือว่าเบิดฤทธิ์ยาคุมกระโดนเลยหน้าก็เลยใส ไว้ได้นี่น้องมะนาวเว้ย
ไวอยู่
สิฮอดปีหนึ่งได้ขา อัน เฮาไปโรงหมอเบิ่งเฮาเฮา ตู้ซิดพาพาโตไปหาหมอนี่พอดีเขาดาวไปหาหมอเมื่อจะบิดปลดโซ่ พอดีเขาดาวนี่เขาที่เดือนสิบสองเนี่ยเดือนสิบเลยนี่ เดือนสิบเอ็ดเลยนี่เดือนสิบสองเดือนหน้าแปลว่า ครบปีหนึ่งที่จะไปหาหมอกินยา ถือว่าไว้อย่าลีจากที่ปลดโซ่ เขาได้ว่า เขาบ่ไปหาหมอบ่บ่ไปกินยาอยู่มุกนี่ยังสิได้ใส่โซ่คือเก่าได้นี่ เป็นบ้าเป็นปวดคือเก่าได้นี่ร้อนคือเก่าได้
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีแล้วยัง ได้แอนไปหาหมอทำไมเนาะ ยังอันยังดีทำไมยังบ่ได้ใส่โซ่ใส่ยังเลย
เรายังไปเกี่ยวข้าวกันน้ำ
เออเห็นบ่
อยู่
แต่เขาบอกเราสัมภาษณ์พี่น้องไปเกี่ยวข่าวว่าเดี๋ยวนี้ น่ะ
<laughs> คนเบิ่ง
เขายังเห็นเขายังแปลกแล้วว่าสาวมะนาวดีขึ้นหลายลีโลเขา
เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วเพิ่นก็
เบรกเสือแทนตาเลยเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีว่าสุบงสุบอนแล้วมาช่วยเหลือจนว่าเป็นคนเป็นผู้เป็น
เออให้เราดี
แม่น
คนเลย
และเศร้าเนาะ
แมน
ดีและเศร้าอย่าเพิ่น
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีไร
ตะกี้ผมโบวีหน้าบ่อาบโอ้ยนับจังอันนี้
อาบน้ำขึ้นครูดิ
ครึ่งคู่ ขี่หัวเต็มหัว ให้สิว่าสิ ให้สิว่าน้องมะนาวสิเป็นคนทำนี่น้องพี่น้องกับ น้ำบ่อาบหัวนี่ไปขี้สูตรตั้งแม่แล้วยำยำหนาวไปสิแล้วหนาวแม่ก็ใส่สูไว้ในเฮือน ไปใส่กับบ่ได้บาด ไปใส่กับบ่ได้เห็ดยาของชะอยู่ผมกะ เห็นอยู่บ่คลิปตัวเองจื้อได้อยู่บ่
เห็นอยู่
<laughs>
เป็นยังไงไปเบิ่งคลิปเจ้าของตัวเก่าบ่อายตัวเองบ่ สวยขึ้นเลยได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยแบบไปเอาผัวแล้วแล้วที่รอแล้วว่ะ เอาผัวผู้ใหญ่บ่ได้ support ได้ซื้อซื้อยาให้กินเพิ่นว่าผัวผัวแล้วเลี้ยงผัวแล้วเบิ่ง ตะกี้ผัด
เราดีขึ้นแล้วพี่น้องน้องมะนาวดีขึ้นหลาย
ไปบ่ทันเช้าผัด คือบ่มาซื้อให้กินเนาะผู้บ่าวว่าเราอะเราเราก็โซกันซื่อๆดอกก็ข่อย
เป็น ร้อยเลยแหละเนาะปกติคนปกติพี่น้องเอ้ย ฮู้จักความ
มันก็แล้วแต่น้องมะนาวดอกตามใจ ตัดตัดสินใจความมัน ความเคารพตัดสินใจ อ่าเคารพความตัดสินใจของเจ้าเนาะแต่ว่าคนก็ว่าฝากให้คิดว่าเฮาบ่ได้คือคนปกติถ้าเอาลูกเอาผัวไปก็ อย่ามัน ขับเพื่อสิดูแลเจ้า support เจ้าก็โอเคบ่เป็นหยัง แต่ว่าคะแนนว่านั่นก็ยังบ่คือหกคืน ใครนี่ล่ะบ่
นะ
เพิ่นบ่ได้โทรมาหาบ่ได้เป็นไง
เป็นไงโทรมาเอานะ โทรอยู่โทรหาอยู่ถึงโทรจะเริ่ม
เราไปผ่านกันไปซื้อบ่ข้าวน้ำกับปลา
โอ้บ่ได้ฝาก
แหน่ ปานนั้นพวกสิมาแต่งมาขอ อ่าน้องมะนาวเนาะเขาก็บ่อยากให้แต่งไปแล้วเฮากันเนาะแนว เขาว่าเออกุ้มหุ่มก็ใครอยู่ ยันมักซื่อๆบัดแล้วบัดโดนๆไปแล้วถิ่มกันบ่แห้งนะ เป็นไปได้ก็ คะแนนว่าน่ะก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่กับแม่ตัวเองแล้วสบายสะดวก น้องมะนาว ที่หออยู่ว่าสิไปเบิ่งว่าสิไปถ่ายหมองเกี่ยวเขาบ่ได้ถ่ายซับ บ่ได้ลงไป หา
แฟนใช่ไหมบอล มาแต่นั่นนะ
หญ้าข่อยนะ
เออ
จังนี่เราบ่ได้เข้ามาแล้วเราอยู่สวรรค์ เราอยากเจอเจ้าเราก็เอาทั้งสีเล็บเอาทั้ง ยางมัดผมทั้งสินเสือไม้มาตอด รถว่าโอ้บ่ได้เจอนางมะนาวสำนอนละวะเนาะ ปากกระตุ้มมันก็ยังเรามาให้นะ เครื่องเอ๊ะคือยังน่ะนะ แล้วก็ว่าอันใดบ่ใส่ก็ให้น้องมะนาวเด้อเราให้ให้เราได้บุญได้หยังนำกันเรา
เครื่องประดับ
ตัวเองก็ ขอบคุณเพิ่นว่าเพิ่นก็ผ่านเงินให้เจ้านำก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็ หลายเติบเนาะคำว่าบ่หลายก็ เพื่อเพิ่นสิให้เงินบ่แม่นน้อยๆได้เพิ่นเพิ่นผ่านเงินให้เจ้านะสองร้อยบาท แล้วก็ชุดชุดหนึงแล้วก็มากระตุ้มแล้วก็เดี๋ยว สีเล็บสีซบ ให้นะแต่ว่าเขาเลิกเอาไว้เขาบู้เอาไว้ใช้มีแต่ บัตรมื้ออื่นเรามาแต่หมุกจะจะขึ้นมาเอาเราเด้อ เพราะว่าข่อยไปหาเบิ่งแล้วอยู่ในเฮือนกินมันบ่เห็น มันบ่เห็น
ถ้าคือบ่โทรถามแล้ว
อีกจากเราอยู่สิแหล้วมันบ่ติดแล้วเราไปหมุกมันมีสัญญาณ
อืม
เราต้องขึ้นมาอ้ำเราค่ะ เขาบ่จักเราไว้บนใดบนเขาบ่อยากค้น ที่เขา เอฟ ซี ทุกคนอยู่ ส่วนน้องมะนาวเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เขาบ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่มีเอสลาบ่มีพี่หล่อบ่มีแม่อยู่สวีเดนอยู่นอร์เวย์ อยู่อ่ะอยู่เนเธอร์แลนด์เนาะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์บอกจังหลายประเทศที่ลืมเลยสักลุงกับพี่น้อง แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีทุกหม่องทุกบ่อนค่ะบ่มีเพิ่นมาซอยเรือน น้องมะนาวคือสิบ่เป็นผู้เป็นคนดอก เนาะน้องมะนาวเนาะ เอาอันตู้ข้ามโทรมาลีนำอยู่บ่
โอ้คืนขอโทษ
โทรมาเลยได้
ถ้าว่าเกี่ยวเขาอยู่ว่าเกี่ยวอยู่ว่าไปช่วยป้าแน่เกี่ยวเขาเองแน่ว่ะ
อืม แล้วแล้ว YouTube ก็บ่ได้นั่งเข้มให้กินอีกแล้วเด้เนาะ
<laughs>
หากินได้สแต่ละมื้อน่ะ เห็นเอาไหม
เห็นไหมคุณจะรอที่ไหนกินแล้ว
โอจิโล แถวหน้าน่ะบ่
แถวหน้าแหละ
จิ้งหรีดจิ้งหรีดพี่น้อง
แต่ได้แม่เดี๋ยวนี้เช้าตีแล้วบ่แม่
เท่าไหร่
บ่ได้ตีกันบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
อืม
น้องแอมไปซะน้องแอม
เยี่ยมไปหาเงิน
มันผ่าเงินมาให้อยู่บ่
อืมบริษัท
เป็นยังคือบ่บอกมันผ่าเงินมาให้
ชื่อโทรศัพท์มันโทรศัพท์ตรงหน้าไปชื่อโทรศัพท์ใหม่ก็ได้จ้ะเงินน่ะ
โอ้ยไปทำงานก็โฮมเงินโฮมคำเนี่ยเนาะคนมีเหือมีแฮง บัดยามได้สิได้เงินไปบ่โฮมจักเทื่อ บ่ได้มีคนมาซอยอยู่เด้เขาให้ทำมาหากินเองผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยเลย ให้เป็นคนจบคนดีเลยมีสติสตังค์แล้วก็ ทำมาหากินเองเพิ่นบอก
เติบโตเองออกมา
แป๊บนึงใช่ เข้าหนึ่ง เงินแม่เป็นอย่างมานำบอกกินเราไปใส่กิน
เราไปเอาอันเงินเอี่ยมที่มันฝากมาล้านหนึ่ง
อืม
แล้วเอาใบไปให้เราเบิ่งเพื่อนก็ให้เบิ่งเนี่ยเบิ่งน้ำเรา
อืมบอกเป็นหยังเอาอันนี้เงินยาไฟฟ้าให้เจ้านี่ เรามาแต่หาสหรัฐอเมริกานี่เอาเอาเงินอวยพรให้เพิ่นเนี่ยสองร้อยบาทนี่เอา
เด้อเพิ่นอยู่ดีมีแฮงฝากเงินฝากคำมาให้ใช้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บได้ไข้มีร่ำรวย
อายุมันขวัญยืน
ยืน
เว้าก็บ่เป็นเออ
เราคืนเนาะพี่น้องแล้วอาย <laughs> แล้วก็เว้า
เออคอยก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายพอเคเจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเลย
นั่นแหละเนาะพี่น้อง
บ่เจ็บบ่ไข้แล้วทำมาหากินเองบัดนี้เพิ่นให้ชีวิตใหม่เลย เอฟ ซี ก็ได้ คือฮู้แหล้ว เฮาสิไปถาเพิ่นแต่เพิ่นซอยก็บ่ได้ เอาเงินอันน้องแอมมาฝากมาล้านหนึง คือหน่อยแท้
มันบ่ได้เห็นปะ
ฝากมาแต่ไสคือฝากล้านเดียว
เดือนหนึ่งเก้าพัน ฝากมาเฮือนผู้น้อย
มาจากกรุงเทพบ่
เออ
อ่าโอเคบ่เป็นหยังอาคลิปนี้ก็ น้องมะนาวก็สกึ่มกับสิได้ขอลาพ่อพี่น้องไปก่อนจบคลิปก่อนจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจตลอดมาแล้วก็ติดตามน้องมะนาวตลอดมาเนาะ น้องมะนาวก็เป็นคนจบคนงามและเศร้าแล้วบ่ได้ใช้โซ่แล้วพี่น้องเอ้ย ได้คลิปนี้สาวกึ่มกับน้องมะนาวก็สิได้ขอลาพ่อพี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีน้องมะนาว
อ่าโอเคพี่น้อง เฮ้ยเนาะ ดีใจน้ำพี่น้องดีใจน้ำ อ่าดีใจน้ำน้องมะนาวเนาะที่ มี ปู่ของสาวกึมเนาะอ่าได้เอาเงินให้ใช้สองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทสำหรับคนบ่มีนี่ก็ถือว่าหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าหลายหลายเป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นพี่น้องก็ดีใจน้ำน้องมะนาวแล้วก็ อ่าสาวกึมเราก็ อ่าได้เก็บไปให้เนาะเพราะว่าตอนโทษนะก็โทรบ่ติดตามที่ว่าเพิ่นคุยกันในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแล้วก็เห็นน้องมะนาวเปลี่ยนไปหลายเพิ่นว่าเนาะทั้งสาวกึมก็ว่าเปลี่ยนไปหลายหน้าก็ใสผิวพรรณก็บ่ดำเกี่ยวข้าวดำนาก็เพราะว่าเพิ่นว่าได้พี่น้อง เพราะว่ามีสบู่ดีเนาะพี่น้องเนาะสบู่ขมิ้นสมุนไพรตู้คำปันสุขเนาะนั่นแหละสบู่ตัวนั้นที่ซอยอ่าปรับเปลี่ยนสีได้เนาะบ่ดำบ่เป็นหยังอีกพี่น้องเอ้ย ดีแน่นอนใส่ดีใส่ทน เอาโอเคพี่น้องเนาะ กะค่ำมืดเลย สี่หกโมงแรงเลยเนาะจังใดตู้คำกะ ฝากไว้ สำนี้ละเนาะกะขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ และก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัว จบแล้วก็คือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับพี่น้องเลยเนาะอ่าไปบาดนี้ไปต่อไปเบิ่ง ทีมงานผีของก้อยน้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยจ้าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเป็นจังใดพี่น้องทีมงานผีของก้อยน้อยมื้อนี้หลังจากที่เราชมคลิปน้องมะนาวแล้วเนาะทุกท่านกันต่อเลยต่อคลิปนี้เลยพี่น้องเอ้ยไป ลุย let's go.
สบายดีเนาะ สบายดีมั้ยนะ พี่หันหน้ามาพี่สบายดีนะ เออสบายดี
สบายดี
มื้อนี้เฮาสิไปหยังกันบัดนี้ ไปคุดจิรอเนาะแล้วก็
ไปเอามากระทะทิ้ง
เออไปมันก็เชกไปเฮาไล่งัว
มาต้นเลย
เฮาไล่งัวเฮาลงไปพุ่นก่อน ไป
โชคเช
พุ่นตัวนะ ไปไล่แม่แม่ตัวนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไป ย่างลงไปเลย พี่ย่างทางพี่ดุ อืม ไปไปย่าง
ที่ไม่
เออไป ไปไว้แดนไปทำไมล่ะคุณ มื้อนี้เฮาก็สิทำการ ไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะเบิ่งพ่อตู้แม่ตู้เกี่ยวข้าวแล้วก็ ขวามไปพังพุ่น ขวามไป เอามากระเชกกับหากุจิรอแหน่ พุ่นเพิ่นพากันย่างไปแล้วพวกสอง เกี่ยงก้อยน้อย พุ่นพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่พุ่นเนาะ พี่ก้อยน้อยตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิย่างฮอดพุ่นหรือบ่เนาะ ไอ้ล้างไปทางพี่ ผู้ย่างไปพุ่น ขามาจังมาอาบน้ำ ไป ขามาจังมาอาบน้ำน้องนี่ ไปทางพุ่น ฮะ เอิ้นบอกพ่อตู้แน่ว่าไปพุ่นนเด้อ ไปพังพุ่น ได้จังอาบลูกขามาก่อน
ไม่ มันมีนอนไหม
เออ
ไม่มีนอน
ไปแล้วเด้อ ไปพุ่นนะเด้อแม่ พ่อเอ้ย ไปพุ่นนะเด้อ ไปแล้วเด้อ บุญน้ำก็ไปแล้ว ไล่งัวลงมาพี่เรา บ่ได้อยู่แล้ว ฮักกระเชกแล้วฉัน พระเจ้าลาดบอกมันได้จ้ะเด้อ คุณแล่นไปแล้วเนาะ จากเป็นที่ยางหอดหมองใดเนาะ ผีก้อยน้อยเฮาคนนี้ ทีมงานผีก้อยเฮาขาดไปคนหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นต้องอยู่ เฝ้างัวนะ เห็นงัวเขา งัวเขาหยัง เอาให้น้องรัก เออไป ยัง เฮ็ดให้น้องหายไร ฮอดจุดใดเนาะเพิ่นสิให้แม่อุ้มเนาะ ยังลูก มันมืดมองบ่เห็นนะ โซ่ใส่แว่นอีนั่นหันหน้ามาติ โอ้สบายดี
สวัสดี
เท่ทว่า
สวัสดี
เออไป ไป นี่กะ เฮาสิความไปพังนู่นเนาะนี่ เขาเราทันได้เกี่ยวกันประมาณนี้ ฮะ ไป อันนี้ก็งัวซุมเพิ่นเนาะแม่นงัวเฮา เพิ่นเขามาเลี้ยงหน้านี่ ไปลูกโอ้ทีมก้อยน้อยตัวนี้ก็เก่งเติบเนาะบ่ได้ให้อุ้มเลย ย่างแต่ผู้ไปลูกเอ้ย มีหลายบ่ ระวังลูกคอยย่างเอ้ย ได้บ่ นี่เพิ่นก็ตามลงมานำแล้วเนาะครั้งแรกว่าเพิ่นบ่มานำ สุดท้ายเพิ่นก็มา เห็นบ่ โอ้เลิกแท้น่ะ ไป
เอาได้กับหอย
ไปความไปความทางไหน มีน้ำบ่ เล่นน่ะตัวนี้ ไป ลงไปทางไหน คุณบ่
ก็ได้ เราจะไป เออ ไปนี่
ไป เห็นบ่ มันเลิกลายก็บ่เอาแล้ว
เบิ่งคักเลยนะมื้อนี้
พูดไปผม ไป
ได้แล้ว
อะไรจับน้องแน่ฮัม เราจะขึ้นมา
มีครัวดำ
ในขุนมาคุดก็ได้ปะ
หัวก็มีเด้
ไปครัว
หัวบ่ต้องไปดอกน้ำไปตื้น
โอ้ยมียังอ่ะ มีนาอย่าถอดลูกอย่าถอดอย่าถอด แม่สิอุ้มมะ
มาอะไร
น้ำลายลูก เอามาถือเอานายรัก มาถือเอานี่นะมา มามีนาเดี๋ยวล้มลงไปลูกแม่สิอุ้มมาอยู่ห่านห่าน มามามา แม่แม่อุ้มมา รักมาเอาเสียมแน่ มีนาเดี๋ยวตกลงมาจับน้องก็ได้โอ้ยสู้กันเลย กูบ่ทายแม่งแล้ว